มาครับ ขบวน259นะครับ วันนี้ว่าเป็นวันพฤหัสครับ พ.ข.ร.ลุงบิ๊กทำขบวน259นะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับ อุ้ยอุ้ย เอ้า โอ้ย ไม่รู้เรื่องราวอะไรสักอย่างเลยพวกนี้ เอา ไปกันต่อต่ออีก โอ้ย ดูหน้าดูหน้า โอ้โห ขี่ไม่สนใจเลย ตาไม่มองทาง โถ หาทำเนาะแบบนี้ทุกอย่างเลย
ฮัลโหลนะครับฮัลโหล
GK ครับนำ
มาดิ นี่ก็ไป มาแล้วนะครับ GK นะครับ
GK ครับ 4050ครับ
นี่
ผ่านตลาดอู่ทองเอาเฮ้ยขึ้นครับโอ้ยเจ็บหัว อย่าหาทำแบบรถกระบะ3-4 คันเมื่อสักครู่นะครับ วิ่งไปได้เรื่อง แต่อันตรายนะครับ ไปแล้วนะ259เข้าสถานีนะครับ
สวยอะ มานะครับขบวน259นะครับ
เป็นวันพฤหัสนะพอรอลุงบิ๊กทำขบวน269นะวันพฤหัส
โอ้ยรถยังฝ่าไปโอ้โหเฉียวมอไซค์คันนี้
เรื่องราวอะไรทุกอย่าง
จะไปกันอีกนะครับเนี่ยมอไซค์ไปคัน
ไปต่ออีก
ไปครับ
หน้าหน้า
อาคารโดนหัวขึ้นมานี่ ไม่รู้เรื่องเลย มาถ้าล้อนะครับถ้าล้อ มาแล้วนะครับ GK นะครับ ผ่านไปเรียบร้อยครับผ่านไปแล้ว